แฟนช่อง3ใจหาย ผู้ประกาศชื่อดังโพสต์บอกลา สิ้นสุดการเดินทาง 20 ปี นิปนวนันท์ บำรุงพฤกษ์ผู้ประกาศข่าวชื่อดังแห่งช่อง3 โพสต์อินสตาแกรมบอกลาหลังตัดสินใจยุติบทบาท เพื่อไปหาการท้าทายครั้งใหม่ โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพรวมความประทับใจ และแคปชั่นสุดซึ้งว่าตอนเด็กๆเคยสงสัยมาตลอดว่าทำไมต้องมีกิจกรรมเดินทางไกลด้วย ทั้งร้อน ทั้งเหนื่อย มีแต่เรื่องตื่นเต้นตลอดทาง พอโตมาถึงได้รู้ว่ามันคือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากตำราเรียนนั่นเอง ก็คงเหมือนกับการทำงาน 20 ปีที่ช่อง3 มีครบทุกรสชาติของชีวิต สุขทุกข์ปะปนกันไป ได้เรียนรู้ไปตลอดทาง แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ประสบการณ์อันล้ำค่าที่หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว การเดินทางครั้งนี้สอนเรามาหลายอย่างจริงๆ ที่สุดก็มาถึงทางแยกที่ต้องตัดสินใจ มันไม่ง่ายเลย ยอมรับว่าท้าทายและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แม้วันนี้เราจะต้องออกจากเส้นทางเดิม มุ่งหน้าไปสู่ทางเส้นใหม่ แต่จะไม่มีวันลืมประสบการณ์การเดินทางไกลในครั้งนี้ที่ทำให้นิปมีทุกวันนี้ได้ ขอบคุณไทยทีวีสีช่อง3จากหัวใจ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้การสนับสนุนมาตลอดปล.ขออภัยที่นิปไม่ได้บอกลาพี่ๆน้องๆ เพื่อนร่วมทางหลายคนเลย ผูกพันมาขนาดนี้ทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง และขอเก็บความทรงจำอันสวยงามเหล่านี้ไว้ตลอดไป คิดถึงกันมากๆนะคะ รัก นิปปอนนวนันท์ บำรุงพฤกษ์ท่ามกลางเหล่าแฟนข่าวและพี่น้องร่วมวงการข่าวที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมาก และต่างก็อวยพรขอให้นิปนวนันท์ประสบความสำเร็จในทุกย่างก้าวที่เดินค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย